ครับ วันนี้ขอ นำท่านมาสู่สวน พฤกษศาสตร์นะครับของผมนะซึ่งปลูกมาสักประมาณ 12 ปีแล้วนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นต้น จำปานะครับจำปาเขาอายุ 12 ปีนะครับต้นนี้เนี่ยจะโตเป็น ที่หนึ่งของสวนในจำนวนต้นจำปาประมาณสัก200 ต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะนำท่านเดินชมในบริเวณสวนนะครับ มี ขี้เหล็กนะครับนี่มีต้นขี้เหล็ก มีลองกองนะครับนี่ลองกองนี่ได้รับความอนุเคราะห์มาจากเพื่อนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นี่ เป็นหัวหน้าตลาดกลางยางพาราคุณชัดชัยธนาวุฒินะครับสนับสนุนมานะครับ ตรงนี้นี่เป็น สวนที่ ถ้าทางภาคใต้ก็เรียกว่าสวนสมรมนะครับคือมีหลากหลายนะครับต้นตะเคียนนะเป็นตะเคียนทอง รับมาจาก ศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้ป่าพยอม นะครับ ยางพาราก็มีนะครับมะฮอกกานี นะครับมีในสวนแห่งนี้ นะครับ ค่อนข้างที่จะหลากหลายนิดนึงร่มรื่นนะครับ นี่เป็นแหล่งที่ ผลิต นะโอโซนอย่างดีนะครับ ข้างนอกนี่ร้อนในพื้นที่ตรงนี้นี่เย็นสบายนะครับ นี่ต้นเทียมนะไม้เทียมหรือสะเดาเทียม นะครับ นี่อายุประมาณ 6-7 ปี 7 ปี นะครับ ปลูกแซมในพื้นที่ตรงนี้ นะครับ ที่เห็นต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับนี่ต้นมะฮอกกานี นะครับต้นไม้ต่างประเทศอยู่ในสวนนี่ก็อยู่ได้นะครับร่มรื่น นะครับนี่อนาคตเป็น โบนัสให้กับชีวิตให้กับลูกๆนะครับที่ปลูกเอาไว้ เราจะได้ใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่า ถ้าดูแล้วเนี่ย มีความสุขครับ นะ จริงๆตรงนี้นี่พื้นที่ที่แห้งแล้งนะครับเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะกว่าจะมาเป็นอย่างนี้ได้นี่ ต้องปลูกพวกกล้วยพวกไม้ที่ช่วยพยุงไม้หลัก นะครับ ดูในร่มรื่น ท่านจะได้เห็นนะครับว่าเนี่ยสภาพสวนอยากจะให้พี่น้อง นะถ้ามีพื้นที่ว่างๆก็ไม่ต้องปลูกแบบผมก็ได้ปลูกแซมตามหัวไร่ปลายนาตามสวนยางนะครับก็จะช่วยได้เยอะ นะ เดี๋ยวจะพามาดู ต้นจำปา เขานะครับมีกระท้อน มีมะพร้าว นะครับหลากหลายในนี้ประมาณสัก 20-30 สายพันธุ์นะครับที่เราปลูกเอาไว้ แยกประเภท นะพืช ตามอายุการใช้งานสตอก็มีนะครับแต่ไม่ค่อยได้กินหรอกมีคนช่วยเยอะ นะ มีลูกเนียง มีจำปาดะ ที่ท่านเห็นนะครับ นี่อายุ 12 ปีเท่านั้นนะครับ ต้นจำปาเขาเริ่มทางบ้านผมก็เรียกว่ามีพรแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เรียกพร นะมีพร นะช่วยพยุงลำต้น ให้แข็งแรง นะ อีกต้นหนึ่งนะครับนี่ต้น 12 ปีนะครับ ออดรอบพอดี นะครับโหใหญ่ 12 ปีเนี่ยเท่ากับตากล้องพอดี นะครับ มังคุดนะครับมังคุดนี่ 7-8 ปีแล้วเหมือนกันนะครับก็ปลูกเอาไว้เพื่อที่จะ เป็นอาหารให้กับครอบครัวที่นี่จะร่มรื่น นะครับ นี่ลูกเนียง นะ ลูกเนียง แต่ลูกเนียงแล้วก็จบเลย